ติสจะเจอกับแอตมาดริดนะครับเรอัลเบติส เก้า นัดมีอยู่ สิบหก แต้มไม่แพ้ใครในลีกมา ห้า เกมติด ล่าสุดลงเล่นยูโรปาลีกก็บุกเสมอเก่งไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ เกมนี้ตัวหลักๆก็มีเบเรลินนะครับ มีฟอร์ดาว อามาราบัตนะครับ อันโตนี แล้วก็คูโชเฮอร์นันเดส ทีนี้ มาดูทีมเยือนอย่างตราหมีครับแอตเลติโกมาดริด เก้า นัดมีสิบหกแต้มเท่ากัน ไม่แพ้ในลีกมา แปด เกมติดแล้วนะครับ ซึ่งล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็บุกแพ้อาร์เซนอลไป ศูนย์ประตูต่อสี่ เกมนี้ตัวหลักๆก็มีเลอนอร์มานนะครับ บาริออส โกเก้ ไบเอน่านะครับ กองตวนกิสมัน แล้วก็อาวาเลส การพบกันของคู่นี้เจอกันมา ห้า นัดหลังเรอัลเบติสชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นะครับฤดูกาลก่อนเนี่ยเรอัลเบติสเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ส่วนในบ้านของแอตมาดริดแอตมาดริดชนะ สี่หนึ่ง นะครับสถิติบ้านใครบ้านมัน แต่ว่าเกมนี้เขามองว่าทีมเยือนอย่างแอตมาดริดเนี่ยดูเป็นต่ออยู่เล็กน้อยไปเยือนนะครับ ผมมองว่าคู่นี้มันสูสีนะ มีสิทธิ์เสมอค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าให้ผมเชียร์ผมชอบจริงๆผมก็ชอบทีมเยือนนะ ผมมองว่าแอตมาดริดแพ้มา ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จริง แต่ว่าในลีกก็ยัง ต้องแก้ตัวแล้วก็เน้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมชอบตราหมีทีมเยือนนะครับ